meaw ลำเพลิน show official มาฮอดโดมแล้วครับเนี่ย พาลูกสาวมา เมื่อคืนยังท่านกลับอยู่ครับ ซื้อตำบักหุ่งกับปลานิ่นมาให้พ่อเพิ่น ครับ ถึงโดมแล้วครับ กะพักผ่อนอัธยาศัยครับมื้อนี้มื้ออื่นอีก มื้อฮื้อพ้อกันที่ อำเภอชุมแพ นี่ครับ จังหวัดขอนแก่นคือเก่าครับ ครับ ก็ตอนแลงๆครับ เขากลับร้อยเอ็ดอยู่ครับสิไปเอาของให้คนน้อยนำครับว่าเขามาส่งไป เขาเช็กเบิ่งนำครับ ครับ มาแล้วครับตำบักหุ่ง นี่มาแล้วครับคือสวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ มีพอคนรอแล้วครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
จุ๊บก่อน
เฮ้ย
จุ๊บก่อนเดินทางครับ น้องไม่ได้ไปนะ
มันเป็นปกติ มันเป็นปกติของพี่เบนซ์
มา ไปหาพี่หมิวไหม
ไปเร็วพี่เร็วเมื่อคืนง่วงหรือเปล่า
เอาน้องเป็นป่ะนี่
เว้ย ก็เอาจานมาเป็น
ไปสิ
พี่หมิวเอาน้องเป็นไหมนี่
เป็นไหม
อุ้มไหวไหมนี่
เอาเอาเอา
อุ้ย นี่ไงคนสวย
จ้า
คนสวย
อ่านั่นนั่นไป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 เต้นเลยเต้นเลยครับ
เอาไปไป มันจ้ามันจ้าปลา
เอ อ จ้าสวัสดีจ้า
จ้าก่อน
ฮึดฮึดขึ้นจ้าก่อน
จ้า
เฮ้ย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 
เอ้ย อุ้ยตาย คนสวย
สเปรย์ตรง
โอ้ จ้า
แกะ
จ้า ยุงกัดบ่นั่นน่ะ
ยุงกัด
อืมยุงกัด
ไปหาพี่เบนไป
พี่เวทยังไม่อาบน้ำพี่เวทยังไม่อาบน้ำเลย
แล้วก็สิรู้ว่าแม่เราสิไปแม่
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วรู้ว่าแม่เราสิไปแล้วก็สิก่อนแม่
อืม
เพิ่นไปรองเท้าลงมาให้แม่
หรือว่าไปไหนหรือเปล่า
อ่ะไป
จะนอนจะ
นี่ครับแวะเข้ามา ซื้อเขามาผสมกับการตำหงกับปิ้งปลาครับปลานิ่น
เออเรามาเอาเอารองเท้ามา เป็นตาแสบอยู่ว่ามันสีแบบ หน้าตาได้
หมู่บ้านคือกินมันแต่แซ่บอยู่พอการขึ้น อยู่เดียว
ผมว่ามันคอยเพิ่งหิวเข่าเพิ่งเอียง
มันก็เผ็ดคักโพดหมู่บ้านผมเบิ่งแล้วแดงจึ้งครึ่งอยู่
แต่ว่า
โอ้เมื่อคืนนี่คนหลายคัก
เดี๋ยวเจอกัน
โอเคซอสต้นต้น
ไปทำหน้าที่ก่อน
ไปใช้สิทธิ์ใช่ไหม
ไม่แม่กินตำฮุง
ค่ะ
มี
ไปเขา
จ๊ะเอ๋
มามา
อ่ะขอหน่อยขอหน่อย
มา
เฮ้ยขอหน่อยขอก่อนขอก่อน
อ่าแกะก่อนแกะก่อนแกะเปลือกก่อน
เอาละ ยุงกัดเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวเจอมากินไหนได้ป่ะเนี่ย
แกะเปลือกก่อนยูทูบ
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวแกะให้
อืมคือกัด
เดี๋ยวแกะให้แกะให้
อืม
นี่ครับ
อร่อยอร่อย
แกะให้แกะให้
เบิ่งพอการกินนี่ครับเป็นตาแซ่บบ่นี่
เดี๋ยวเขาเก็บอันนี้ออกก่อน
ลืมเอาส้มปลามาให้นำเนาะส้มปลามาแต่อั่นไอ้เขื่อนสิรินธรหลานมาแต่พู้น
โยนเข้าไป
อันนี้ตำยังนี่
อยู่อั่น ตำกุ้ง
โอ้เจ็ดแกะ
อืม
มันเอาบอกคุณมันกรอบอะไรมันหักมันหักมันเอามามาลูก
อืม
เอาปลามาแหมเหมียว
เอามาแม่ไปเอาแดงเอาเอาเนี่ยเดี๋ยว
ไปหาพี่ๆไหมลูก ไปไหม
ปาดบ่ได้เข้าโดมมันจักมื้อเฮ้อแหมบักม่วงคือหน่วยใหญ่คักแท้บักม่วงแหม บักม่วงหน่วยบักใหญ่เด้ ตะกี้ขอดกินหน่วยท้อนี่บัดนี้แม่งหน่วยแต่หน่วยใหญ่บ่อยากมันเลยบัดนี้ <laughs> นี่ครับ
มาเป็น
ครับ
มา
บา ย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายเร็วเฮ้ยหน่ามันยุงกัดแหม
มามาเอาไปให้พี่พี่
เออ
โอ้ยจะพ่อเจ้ายองเสียมันบอกออก บักชมโอ้ยจะไม่เอาน้องยองเนาะ มันเหลือคือพี่พี่เลย
อืม อืม
มันบ่รู้ได้เด็กหน่อย
ฮะ มื้อคืนได้ขึ้นเวทีบ่มื้อคืนนี่ โอ
มามาหายายมาไปล้างมือไป
้ คืนนี่สุดยอดเลยยุงกัดมื้อคืนนี่ล่ะยุงหลายอีหลีนะมื้อคืนนี่
ล้างมือไปล้างมือ
ทางรถพ่อการบัดเขาไฟส่องมาจั่งซี้โอ้ยยุง
เดี๋ยวบ่าเดี๋ยวบ่า
หนังหนัง
เต็มเลย
เดี๋ยวบ่าข้างนอก
นี่ไหม
ฮะ
โอ้
หนังข้างหนัง
ย
เนาะ
เออ
โอ้ยยุงบักหลายเลย
น้องหมิวมาโดมนะครับวันนี้
อืม
เนื่องในว่า โมมี่บอกไป
ยังได้โอกาสยังกับพ่อ
นักร้องเล่ร่อน
นักร้องเร่ร่อน
บอยนักร้องจอดจัด
เออ มา ตั้งคือข้างนอกตั้งชื่อก็ได้อันหยังก็แอดมินหยังก็
เขาโดมเนื่องโอกาส
อืม
จรจัด
เออแอดมินจำจัด
เธออยู่ไสนี่
นี่แหละอยู่ปากทางผมไปถามหมดแล้วร้านแถวนี้ปิดหมดแล้วว่ะ
มือเลือกตั้งมือเลือกตั้ง
พู้นน่ะไปกลับไปรอทางโกสมพู้นน่ะ บ่มีเลยครับมันนั่น บ่มีขายเพิ่นก็หยุดเลือกตั้งเนาะ
ไปบุกเอกกัน
อืม
สู้น่ะไปไสบัดนี่
ไป
มันใหม่
เอ้ามื้อคืนไปก็บ่บอกกันเนาะไปเลยเจ้าก็ไปเลยแหม
มันไปไสบัด
เมียบ้านแล้วว่า
เมื่อวานบอกว่าเพื่อเลือกตั้ง
แม่น
เมื่อเลือกตั้ง
<laughs> เอางวกมาเอารถมันใหม่ไปทางใดไปแล้วทางนี้เก็บของอยู่ซั่นล่ะว่าทางนี้ฟังทางพี่
เออแล้วไปแบบเร็วเลยเลย
ว่าสิจากตอนเมื่อคืนเนี่ย
บอกมันก็มวนคักเนาะ
โอ้ยคนก็หลายคักอีหลีเนาะผมว่าคนเป็นหมื่นพู้นล่ะ
มาเพื่อน
ข่าวคักนี้มันขึ้นเนาะ
คนก็หาวคัก
กินถ่ายกินถ่าย
เจ้าภาพอยู่บ้านแท่นมาเบิง
นักร้องนักร้องกัน
เดือนมีหน้า
อัน
โอ้ย
เจ้าภาพบ้านแท่น
อัน
บักตุยว่าสิบเต็มสิบไหมไม่เข้ามาร้อยเต็มร้อยเลยเข้ามา
เรียบร้อยเลย
มาแม่
เออกิน
แต่แต่ว่าเขาฟังเขา
อุ้ยเอิญพยาบาลเนี่ย
เออพอวันอยู่ไสพอวันแหม
เอออยู่ในป่า
ถ่ายรูปให้อย่างดี
พ่อยางไปเดี๋ยวเรา
มีกล่องเท่าไหร่แบบ
เอียง
เดี๋ยวครับตามหาพอวันกันนะ ไสล่ะ พอวันเราอยู่ไสน้อบัดนี้
เอิญพยาบาลมานะ
ใช่ล่ะ พ่อวัน พ่อวันมาพี่ มาพี่กันมาพี่กัน มามามา มา
ม่วนม่วน
โอ้ยไปนอนอยู่พุ่นน่ะ มาแล้วครับตามตัวแล้วเห็นเห็นแตะรูปทรงไป <laughs> นี่ฮะ
บ่มันจะเลยเวลาสันหรอบ่
โอ้ย ยกเว้นได้ยกขึ้นรถโรงเรียนเนาะเออขับรถมาแหม
แต่พอทุ่มหนึ่งหุ่น พระองค์
<laughs> เฮ้ยล่ะ
ม่วนลงพอม่วน
ม่วนนะ
ม่วนมานั่งนำแม่ออกนี่เร็วๆ
บัวน่ะ
จะไม่ยิ่ง
มากินน้ำเป็นโมกัน
ต้องพอลงแล้ว
สอบไปแล้วไปเลือกตั้ง เลือกบอสโจ
ไปบ่ทันดอกเด้อ คือสิไปบ่ทันล่ะผม
บ่ได้เรียกดอกมือแล้ว
เมื่อคืนขี่รถมาฮอดนั่น ปั๊มแก๊สก็ปั๊มแก๊สบ่มีบัดเขาปิดปั๊มแก๊สสะลึมสะลือจักฮอดไสน้ออยากนอนมาแหม
เอาดมเนื่องในโอกาสนี้ก่อน
บ่มีหมอง
<laughs>
หาลูกแม่ เรื่องมันของ ลูก
เออเรื่อง
อืม
เดี๋ยว
อืม
ไปเรียกเอิญนิมนต์พอวันกัน
มาแล้วลุกมาแล้วว่าหั่น
บ่ มาเด้อบ่เอิญดูเด้ ถ้าเอิญเจเดียวเท่านั้นเด้
ยังไม่เมีย นี่ครับ
อันนี้มีผมประกล้าศ
โอ้ยแม่บ่เคยกิน
ของแซ่บอีสานครับ
แม่บ่เคยกินจักเทื่อ มันว่าแม่กินเป็นกินบ่เป็นเด้อล่ะ
เลยตัว
อืม
ที่เรากินเขาไปกินเขาเที่ยงกินเขาเนาะ
อืม
เคยมายังก่อน
กินรวดเบ็นหนาคือกัน
แม่งยัง
หนังก็เบื่อ
ฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อครับพ่อแม่พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ